มามาทุกคน จริงๆแล้ววันนี้ตั้งใจจะตำส้มตำกินนะคะทุกคน ไปซื้อขนมจีนมาแล้วเรียบร้อย แวะเก็บสะเดามานะคะเนี่ย กะจะมากินกับขนมจีน กินไม่ได้แล้วทุกคน ทำไมกินไม่ได้ นี่ สั่งกะปิแม่ปูไป แล้วก็แถมน้ำพริกมาให้ ย่าทายไม่ผิดเลย ทายว่าต้องเป็นน้ำพริก แล้วจะรออะไรล่ะ ลุยเลยค่ะ อุ๊ยลมแรงทุกคน ตะกี้โทรศัพท์ล้มคว่ำหน้าขมำไปรอบนึงแล้ว หนาว แดดก็แรงนะทุกคน แดดแรงลมแรง หนาว ขนาดมีแดดก็ยังหนาว ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นหนาวอีกแล้ว ไม่ได้ลวกนะคะเนี่ย ขมดี ถ้าลวกแล้วมันไม่ขม เสียงเขาตัดอ้อยกัน เดี๋ยวนี้ทำอะไรก็สะดวกสบายไปหมด เกี่ยวข้าวก็ใช้รถเกี่ยว ตัดอ้อยก็ใช้รถตัด อร่อยมากเลยทุกคน ถ้าใครอยากรู้ว่าน้ำพริกนี่อร่อยยังไงสั่งแม่ปูเลยนะ น้ำพริกเขาอร่อยจริงๆค่ะ วันนั้นที่ย่าไม่สั่ง เพราะว่า ตัวเองก็เตรียมจะตำพริกเนาะ เตรียมจะตำพริกไว้ให้ป้าแหม่ม อร่อยจังเลย ย่าก็วุ่นวายทุกคน วันนี้ไปซื้อไก่มา มาล้างไก่ทำไก่ แช่ ซื้อน้ำแข็งมาแช่ แล้วก็เตรียมเอา ไก่ในช่องฟรีซออกก็ มันแข็งออกไม่ได้ ต้องดับตู้เย็นทิ้งไว้ ยังเอาลงมาข้างล่างไม่ได้เลย มันแข็ง แล้วก็เลยติดตู้เย็น ก็เลย มานั่งเด็ดพริก ทำน้ำจิ้ม เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องปอกกระเทียม ปอกกระเทียมอีก พรุ่งนี้เช้ามืดถึงจะปั่นน้ำจิ้ม อร่อยจริงทุกคน กินแบบเกรงใจ ครึ่งชั่วโมงกว่าๆ อร่อยจริงทุกคน ย่าชอบมาก มันไม่หวาน แต่ถ้าคนชอบดัดแปลงก็ไปสับเนื้อนะคะ สับเนื้อแล้วก็ผัดแกงเหมือนกับคั่วกลิ้งอ่ะ น้ำพริกนี่มันรสชาติเดียวกับคั่วกลิ้งอ่ะทุกคน อร่อยอ่ะ อิ่มแล้วค่ะทุกคน ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เลยค่ะ ขอบคุณที่มาดูย่ากินไปบ่นไปนะคะทุกคน ขอบคุณแม่ปูครัวบ้านชัดนะคะ ที่ส่งน้ำพริกอร่อยอร่อยของพัทลุงมาให้กินนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะลองกินดูว่ามันอร่อยแค่ไหน สั่งเลยทุกคน สั่งได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่อยากจะยุ่งยากก็โทรไปเลย แม่ปูครัวบ้านชัด ของเขา